ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเฮ้อเฮ้อตะเลิดซะเนาะ มาสิเล่งเหรอพี่น้องเฮ้อเฮ้อเฮ้อเร็ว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 เฮ้ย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 ย่านหอดเสียงฝนโอ้โอ้โอ้ตะเลิดซะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กับวันฝนตกอีกแล้วอู้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเฮ้อเฮ้อตะเลิดซะเนาะ มาสิแล่นทะลุไปพุ่นเด้อล่ะแล่นลวงไปพุ่นเด้นี่ บรรยากาศตอนฝนตกนะคะ ลูกช้างโดนน้ำฝน เล่นน้ำฝนเพิ่นสิคึกสิหาว ซ้ำใด เออ เอาแล้วเอาแล้ว คนหนึ่งก็เอาใจตามใจนะคะ อีกคนหนึ่งก็ห้ามคอยห้ามตลอดบอบอยายา เราคิดว่ามิ่งจะชอบใครรักใครว่าซาน มาบอกใกล้ๆเบิ้งคิดว่ามิ่งสิฮักผู้ใดเอา
เนี่ย ฟาดงวงฟาดงานะเดี๋ยวโดนนิดเดียวเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ไม่เข้าบ้านอุ้ยไปใส่อีกไปเลย
เล่นน้ำฝนก่อนพ่อเล่นน้ำฝนก่อนครับ
ให้หลวงพ่อหลวงพ่อหล วงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
โอ้โห
เอาก่อนครับโอ้ยยอมยอม
เฮ้ย ม่วนบ่มิ่ง มิ่งม่วนบ่นี่ ม่วนบ่ม่วนกะเบิ่งเอาเลยครับนี่ จักม่วนบ่ม่วนดอกนี่
ไม่ เวลาเขาวิ่งมาหาคุณอ่ะคุณอย่าเดินคุณอย่าถอยตรงนะ ให้คุณหลบข้าง เขามาหาคุณอย่างเงี้ยคุณต้องไปนู่นเลย เข้าใจไหม
ทฤษฎีหลาย
เอ้าจริง
ทฤษฎีเยอะนะคะ
คุณวิ่งไม่ทันช้างหรอกผมก็พวกวิ่งไม่ทันจะไม่วิ่งทันหรอกช้างวิ่งสี่ขาคนวิ่งสองขาเอา
จะเอาสร้างมันอ้วนได้ล่ะมันหนัก หนักขี้โผ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อน
อย่ามายุงอย่ามาใกล้ หูจักจีคนกำลังมวนนี่ หูจักบ้าหูจักบ้า เอาเต็มที่ไปเลยครับลูกเพ่ เต็มที่ไปเลยครับเจ้านาย
ไปโมงได้ยิน
เอ้ย เอ้ย
โอเค
มาฆ่าแต้
ครับก่อน มันไม่หรอกไม่ มันกินไม่ได้
ครับเอาอย่างเอาบักน้อยในบักแต่บ่
มันกินไม่ได้ไม่จะเล่าความหลังให้ฟังเด็กๆกินเล่นกันเลย เล่นกันเลยหมุนเลย เคยเล่นไหมครับแม่ FC
บ่ ค่อยเกิดว่าท่าน
แสดงว่าอายุยังหน่อยได้เลย
แก้ว
ไปเข้าบ้านไปลูกไปข้ามแล้วไป ข้ามแล้วไปเข้าบ้านไป เข้าบ้าน
เอ้ย
เรือนะไป แล้วลูกเดี๋ยวฝนตกแรง ไป
นี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ <laughs> เออ
ไป
บ่ถือกันเด้ บ่ค่อยลงร่องลงรอยกันปานใด แต่พ่ออ้วนก็รักมิ่งนะครับรักไหม
บัว
บัวว่าสั่น
บัว อยู่ด้วย
หนึ่งสอง พัว เอื้อตกแห้งกว่าเก่าแล้วบัดนี้
ไปเข้าบ้าน
ไปแล้วเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน นี่แม่แนวรอแม่นี่แม่
ไหน
เอามาอีกก็ได้ กล่องหนึงแล้วเร็ว นี่ นม น่ะน่ะ
ครับก่อน ครับ
อู้ตกแห้งแล้วพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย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 ย่านหอดเสียงฝนโอ้โอ้โอ้ตะเลิดซะเนาะ กลัวเสียงฝนนะนี่
เอา
โอ้ อ้าปากท่าละพุ่น อ้าปากรอแล้วโอ้ เอา จะสำเร็จบ่ เสียงฝนค่ะเสียงฝน
ไป ไป ไป
ถ้าวันนี้ได้ออกตลาดนี่ สงสัยจะแบบว่า นอนอยู่บ้านดีกว่าถ้าสภาพเป็นแบบนี้ ถ้าสถานการณ์ปกตินะคะวันนี้ก็
พ่อมานอนหน่อยสิ ที่
ขายของที่บ้านที่สตึกนะคะ
สูง
แต่ว่าได้เสียค่าน้ำมันหรอกค่ะมือนี้ถ้าแม่นไป
ไป ถอยลูกถอยถอยถอย
เอามาอีกทำแม่พ่อเอามาอีกแม่ครับ
เมื่อ
คือเบิดไว้แท้ ถึงฝนบ่เนี่ยถึงน้ำฝนบ่
ถึงสิ
มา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 
นิดหน่อย
เร็ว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 
เยอะจะเป็นหวัด
เฮ้ยกระม่อมบางมาสันเถาะ
ตามไปเถอะวะ
บ่ออกมาดอกเลี้ยวโลดละ มาเร็วมาเร็วเล่นน้ำแล้วมิ่งแล้ว มิ่งมิ่งมาเล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ
เพราะว่าสั่งไงสิฝุ่นอันตรายครับ มันคึก
จะคึก
จะคึกเหมือนคนอ่ะคนก็คึก
สร้างน้อยเดี๋ยวเอา <laughs> สร้างน้อยก็คือกันแต่บ่คึกซ้ำสร้างใหญ่มันบ่ โอ้ นอ ถือจักน้อย พ่อหูว่าถือน้ำฝนเนาะมิ่งเนาะ จะมีกับมวนครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แรง เฮ้ย
ว่านี่ดอกเอาค่ายทิ้งแล้ว โอ้ตอนนี้แบบ
มา เฮ้ย
ครอบคลุมไปหมดแล้วนะคะ
เฮ้ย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 
เมฆฝนเรียบร้อยแล้วไปแล้วพุ่น
เ
เครียดแล้ว เครียดให้คนอ้วนนะ บ่แมนหยังดอกวนไปเข่าเต้า วนไปเข้าเต้านะคะแมนบ่แน่ๆเอาออกจากปากมิ่งแน่นั่นเห็นบ่นั่น มันเป็นขนไก่ตัวนี้อ๋อ
ใจเหรอ โอ้ยขอกินกิน
ขนไก่
กินกินเถอะ ผมไม่กินหรอกแหมโตแล้ว มันบ่ทำแดก ทำเลย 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 สิ
เออ
เช็คสิเดี๋ยวพ่อเช็คไม้สิ เช็คไม้ก่อนดิ เช็คไม้กว่านี้
<laughs> ใหญ่บ่ครับ ของแท้บ่ แม่นของแท้บ่
ผมแค่ยุบ พอพันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปนะครับผมฝนตกแรงมาก ลมหนักไม่มาเรื่อยนะฮะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมิ่งจะพักผ่อนบ้างครับตั้งแต่เช้ามายังไม่หลับเลย นะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมที่ว่าสวัสดีครับ 1 ไลค์
ค่ะ
1 แชร์นะครับ ขอบคุณครับขอดูคนจับขาคนจับขา
พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปสอนจับขาไม่เอา ขา